สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เรือรบจำนวนมากถูกทำลายล้างอย่างต่อเนื่อง และความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ได้รับการรับรองให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อลดการสูญเสียหลานเซียนโหยค้นพบว่าคำสั่งของเรือรบขนาดใหญ่ดังกล่าวแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากเรือรบขนาดเล็กและขนาดกลางตัวอย่างเช่น ปืนหลักของเรือรบหลงซาน มักถูกยิงไม่ใช่เพื่อฆ่าศัตรูแต่เพื่อแบ่งสนามรบอย่างมีกลยุทธ์ปกป้องกองกำลังที่เป็นมิตรสนับสนุนสหายคำสั่งของหยางชินเหอดูไม่ซับซ้อนแต่มันทำให้เขารู้สึกว่าสามารถควบคุมพื้นที่ทั้งหมดได้อยู่ตรงกลางแล้วใช้เวลาของเรามันจะดีกว่าถ้าลดการเก็บเกี่ยวและปกป้องเรือรบของตัวเองจากการสูญเสียให้มากที่สุดนายพลเช่นนี้จะต้องได้รับความรักจากทหารของเขาอย่างแน่นอน ทุกคนต้องการสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แต่ไม่มีใครยอมเสียสละอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าความสามารถของหยางชินเหอในการเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ของเรือระดับราชามังกรในยุคนี้ถือเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความสามารถและการเรียนรู้ที่แท้จริงของเขาหลานเซียนโหยเรียนรู้มากมายจากการดูเขากำกับสงครามครั้งนี้ หยางชินเหอโบกมือให้หลานเซียนโหยและคนอื่นๆบอกให้พวกเขาติดตามจากนั้นหันหลังกลับและเดินออกจากสำนักงานใหญ่ หลานเซียนโหยและทีมของพวกเขารีบตามไปหยางชินเหอพาพวกเขาไปยังพื้นที่พักผ่อนพิเศษสำหรับเจ้าหน้าที่อาวุโส ด้านหลังสำนักงานใหญ่มีคนนำเครื่องดื่มและอาหารมาให้พวกเขาทันที หยางชินเหอโบกมือให้คนทั้ง7คนนั่งลงและพูดด้วยรอยยิ้ม พวกเจ้ารู้สึกอย่างไรกับการต่อสู้ในครั้งนี้ มันดีมากมันสุดยอดจริงๆเฉินเล่ยโพล่งออกมาแต่หลังจากที่เขาพูดแล้วเขาก็รู้ตัวว่าเขาพูดมากเกินไป หยางชินเหอหัวเราะและพูดว่า ใช่ มันถูกต้องแล้วที่จะเรียกมันว่า สุดยอด ในสนามรบเราได้ใช้ทุกวิธีทางที่เป็นไปได้มาโดยตลอด ค่านิยมทางศีลธรรมคืออะไร จะต้องเอาตัวรอดก่อนจึงจะสมเหตุสมผล การเอาชีวิตรอดเป็นอันดับแรก สิ่งสำคัญอันดับแรกในสนามรบ ความลับก็คือทุกสิ่งเป็นไปได้ ก็ต่อเมื่อเรายังมีชีวิต เมื่อเราตายมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ขณะที่เขาพูด ดวงตาของเขาหันไปหาหลานเซนโย เจ้าคิดว่าการต่อสู้ของเราค่อนข้างอนุรักษ์นิยมหรือไม่ หลานเซนโยกล่าวว่าไม่ การเป็นคนอนุรักษ์นิยมมากขึ้น สามารถรับประกันได้ว่าการสูญเสียของเราจะน้อยที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ภายใต้สมมติฐานที่ว่าเราได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่แล้ว นี่เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลมาก หยางชินเหอโบกมือและพูดว่าไม่มีใครจะบ่นว่าขาดคะแนนทหาร ถ้าทุกคนยอมเสี่ยงและได้คะแนนทหารมาก เมื่อเลือกเข้ากองทัพก็มีความตระหนักรู้ ไม่เช่นนั้นก็ทำได้เพียงปานกลางเท่านั้น แต่การยอมเสี่ยงนั้นไม่ได้หมายความว่าเราตาบอดก่อนอื่นเราต้องมีความเข้าใจที่ชัดเจนถึงความแข็งแกร่งของศัตรูและตัวเราเอง เราต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง อย่ามองความพ่ายแพ้ หรือแม้แต่ความพ่ายแพ้ของกองกำลังพันธมิตรในกาแล็กซี่ม้ามังกรแต่ในความเป็นจริง ประสิทธิภาพการต่อสู้ของแต่ละคนนั้นแข็งแกร่งมาก หากพวกเขาสามารถเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรได้ พวกเขาก็เป็นเผ่าพันธุ์หลักของกาแล็กซี่ม้ามังกรตอนนี้เจ้าอาจประสบปัญหาบางอย่าง ข้าเห็นมันไม่ชัดเจนเรือรบบางลำเป็นเพียงสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง พวกมันมีความสามารถแปลกๆทุกประเภท และประสิทธิภาพการต่อสู้ของพวกมันก็ค่อนข้างแข็งแกร่งมาก เป็นเรื่องยากสำหรับวิญญาจารย์อย่างเราที่จะต่อสู้กับผู้ที่แข็งแกร่งในหมู่พวกมัน ถ้าเราแบ่งกองทหารเล็กๆของเราติดตามและไล่ตามพวกมันไป จะทำให้เกิดการเสียสละที่ไม่จำเป็น ตอนนี้เราได้เข้าสู่กาแล็กซี่ม้ามังกรแล้ว เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเราจะทำอะไรต่อไป เราต้องทำลายล้างฐานทัพทหารในกาแล็กซี่ม้ามังกร สิ่งอำนวยความสะดวกทางทหาร และปล้นทรัพยากรทั้งหมดที่สามารถพบได้ในเวลาเดียวกันแต่ทว่าในขั้นตอนนี้เราสามารถกำหนดเป้าหมายได้เพียง 5 เป้าหมายพร้อมกันเท่านั้น เพราะหนึ่งในกองยานของเราสามารถแบ่งได้เพียงไม่เกิน 5 ส่วนและระยะทางก็ไม่ไกลเกินเอื้อม ภายใต้สถานการณ์ปกติจะมีได้เพียง 4 ส่วนเท่านั้น มียานแม่อยู่ตรงกลางและให้การสนับสนุนได้ตลอดเวลาทั้งนี้ทำเพื่อป้องกันผู้มีอำนาจชั้นนำในกาแล็กซี่ม้ามังกร อย่างน้อยก็จำเป็นต้องมีเรือรบระดับราชามังกร เพื่อคุกคามการดำรงอยู่ของพวกมัน ในการต่อสู้ระหว่างดวงดาวมีกฎเกณฑ์มากมายที่ไม่ได้พูดออกไป เราเผชิญหน้ากับกาแล็กซี่ม้ามังกรมาหลายปีแล้ว และสถานการณ์นี้ก็เกิดขึ้นแล้ว เช่น เราจะไม่ใช้ปืนหลักของเรือรบที่อยู่เหนือระดับเรือรบเพื่อระดมยิงดาวเคราะห์และกาแล็กซี่ม้ามังกร ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของกาแล็กซี่ม้ามังกร ก็จะไม่แอบเข้ามาในสหพันธ์เพื่อต่อสู้ ทั้งสองอย่างเทียบเท่ากับอาวุธเชิงกลยุทธ์เว้นแต่ว่าเป็นเรื่องของชีวิตและความตายและความขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง ทั้งสองฝ่ายจะไม่ทำเช่นนี้ ดังนั้นแม้ในกระบวนการทำลายล้างและปล้นสะดม เราจะไม่ทำลายดาวเคราะห์เหล่านี้โดยสิ้นเชิงสำหรับพื้นผิวเท่านั้น การทำลายทรัพยากรดาวเคราะห์จะไม่เป็นประโยชน์ใดๆแก่เรา และจะทำให้ผู้มีอำนาจในกาแล็กซี่ม้ามังกรโกรธเคืองอย่างสิ้นเชิง เว้นแต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมั่นใจว่าจะสามารถกวาดล้างอีกฝ่ายได้อย่างสมบูรณ์ จะไม่มีใครล้มโต๊ะได้ง่ายๆ นี่คือกฎที่ไม่ได้พูด หลานเซนอยู่พยักหน้า เขาได้เห็นเบาะแสบางอย่างจากการโจมตีครั้งก่อนแล้ว แม้ว่ากองเรือที่7จะต้องอาศัยกับดักเพื่อให้ได้ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ แต่ก็เห็นได้ชัดว่าพวกเขายังคงระวังบางสิ่งบางอย่างอยู่กล่าวอีกนัยหนึ่งนี่คือการต่อสู้มุ่งเน้นไปที่การทำให้คู่ต่อสู้อ่อนแอลง แทนที่จะบุกโจมตีกาแล็กซี่ม้ามังกรจริงๆ หลังจากบรรลุผลเชิงกลยุทธ์แล้ว กองเรือของสหพันธรัฐโต้หลัวจะล่าถอย เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หลานเซียนอยู่ก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วผู้บังคับบัญชาถ้าท่านมองแบบนี้เมื่อเทียบกับกาแล็กซี่ม้ามังกร เราเสียเปรียบมาโดยตลอดงั้นเหรอดวงตาของหยางชินเหอแสดงความประหลาดใจและพูดขึ้นว่า เจ้ารู้เพียงเล็กน้อย บอกข้าว่าเจ้าคิดอย่างไร หลานเซียนอยู่กล่าวว่า หากเหตุการณ์คิดตั้นมังกรหลงหยวนประสบความสำเร็จจริงๆ โดยกาแล็กซี่ม้ามังกร พวกเขาอาจจะเปิดสงครามเต็มรูปแบบกับเรา ตอนนี้เราใช้โอกาสนี้เพื่อเอาชนะพลังการต่อสู้กับครึ่งหนึ่งของพวกเขา แต่ไม่มีความคิดใดๆของสงครามเต็มรูปแบบ ซึ่งหมายความว่าเรายังไม่พร้อมที่จะมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่กับพวกเขา หยางชินเหอพยักหน้าและกล่าวว่า นั่นก็เป็นเช่นนั้น กาแล็กซี่ม้ามังกรมีรากฐานที่ลึกซึ้ง หากเราทำทุกวิถีทางแม้จะชนะได้ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายก็จะไม่ดีนัก กองเรือทั้ง7อาจมีเหลืออยู่ไม่มาก และมหาอำนาจระดับเทพขั้นสุดยอดก็น่ากลัวเกินไปในปัจจุบัน ประเด็นที่เราใช้ประโยชน์มากที่สุดคือสถานะกระจัดกระจายของกาแล็กซี่ม้ามังกร แม้ว่าจะมีศูนย์กลางอยู่ที่ดาวเทียนหลงและดาวเทียนมาก็ตาม แต่เชื้อชาติที่แตกต่างกัน ก็มีความต้องการที่แตกต่างกัน แม้ว่าพวกเขาจะถูกคัดเลือกในช่วงสงคราม แต่ก็ไม่มีใครออกไปไหนหมด หลังจากที่เราพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ปัญหาในพื้นที่นี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน แต่ถ้าเราตั้งใจที่จะบุกกาแล็กซี่ม้ามังกรอย่างสมบูรณ์ หรือแม้แต่ขับไล่เผ่าพันธุ์เหล่านี้ออกไปทั้งหมด มันก็จะต้องแตกต่างออกไป เมื่อพวกเขาออกมาต่อสู้กับเราแล้วสหพันธ์ก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะได้แม้ว่าเราจะมีกองเรือ7กอง แต่จริงๆแล้วเรามีการขยายกองทหารค่อนข้างมากท้ายที่สุดแล้ว เวลาที่เราเข้าสู่จักรวาลยังน้อยเกินไป ร่างกายมนุษย์ยังเปราะบางเกินไป เผ่าพันธุ์จักรวาลจำนวนมากเมื่อพวกเขาเกิดมา พวกเขาก็อยู่ในระดับจักรพรรดิวิญญาณของเรา หรือแม้แต่ระดับการฝึกฝนที่สูงกว่า นี่เป็นกรณีสำหรับทุกคน สิ่งเดียวที่เราสามารถแข่งขันได้คือ กองยานอวกาศ แต่ทรัพยากรของเรานั้นหายาก และความเร็วในการสร้างกองยานอวกาศนั้นช้าเกินไปจริงๆ ปัจจุบันกองยานที่ 8 และ 9 อยู่ระหว่างการก่อสร้างพร้อมๆกัน นี่เป็นขีดจำกัดแล้ว แม้ว่าเราจะใหญ่แค่ไหน และเป็นผลมาจากการพัฒนาทรัพยากรดาวอย่างต่อเนื่องหลายปี หากเรามีกองยานอวกาศได้หลายสิบลำ เราก็จะโจมตีกาแล็กซี่ม้ามังกรได้เลย ข้ากำลังบอกเจ้าสิ่งนี้ เพื่อเตือนเจ้าว่าในการปฏิบัติการลงสู่พื้นในอนาคต สิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย และอื่นๆ คือการปล้นสะดมทรัพยากรให้ได้มากที่สุด ทรัพยากรได้รับการพัฒนาโดยเราโดยพื้นฐานแล้ว ด้วยทรัพยากรที่เพียงพอโดยเฉพาะโลหะที่หายากเราสามารถสร้างกองยานอวกาศได้มากขึ้น และได้รับทรัพยากรมากขึ้น หลานเซนยูกล่าวว่า ผู้บัญชาการเมื่อไหร่เราจะไปได้และเข้าสู่การต่อสู้หยางชินเหอกล่าวว่า ในไม่ช้ารอต่อไป เราจะทำการปิดล้อมดาวเทียนมากดขี่พวกเขาจากนั้นจึงเริ่มปล้นสะดมยานแม่ของกองยานอวกาศที่ 3 และ 5 จะมาถึงที่ดาวเทียนหลงและดาวเทียนหมาตามลำดับ การป้องปรามในอวกาศจะขัดขวางไม่ให้มหาอำนาจชั้นนำของพวกเขาลงมือจากนั้น เราก็สามารถแบ่งกองกำลังและปล้นสะดมได้ เวลาที่กำหนดให้เราไม่นานเกินไป และถ้าข้าเดาถูกมหาอำนาจระดับสูงของกาแล็กซี่ม้ามังกร จะแอบเข้าไปในนั้นอย่างแน่นอน มาตภูมิไปที่ดวงดาวและเจรจากับเรา ขู่ให้เราถอนทหาร นี่คือสิ่งที่คำถามควรจะหมายถึง และในกระบวนการเจรจาก็ถึงเวลาที่เราจะต้องได้รับภารกิจหลักของกองเรือที่ 7 ของเรา นั่นคือการปล้นสะดมของวันต่อมา เรือขนส่งขนาดใหญ่ 500 ลำกำลังจะมาถึง ก่อนที่พวกเขาจะมาถึง เราจะเริ่มปฏิบัติการ เป้าหมายของเราคือการคืนสินค้าให้เต็ม และทีมของเจ้าจะมีส่วนร่วมในการปฏิบัติและยกพลขึ้นบก ด้วยวิธีนี้ทำลายล้างกองกำลังที่รุกคืบของศัตรู และค้นหาทรัพยากรที่ดีที่สุด ระบุพิกัด เข้าใจแล้วครับหลานเซียนหยูตอบ ตอนนี้พวกเจ้าไปพักผ่อนกันเถอะ รอคำสั่งแล้วค่อยออกเดินทาง หยานชินเหอยิ้มพร้อมกับพูด ตกลงครับหลานเซียนหยูและคนอื่นๆยืนขึ้นเคารพทางทหาร ทักทายหยานชินเหอแล้วกลับไปที่นั่งเล่น เมื่อมองดูพวกเขาจากไปหยานชินเหอ มีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขา พี่ชายให้ข้าดูว่าลูกศิษย์อันล้ำค่าของท่านทำอะไรได้บ้าง เวทีได้เตรียมไว้สำหรับเขาแล้วณที่ดาวแม่โรงเรียนซือไหลเคอร์สำนักงานผู้อำนวยการของร้านด้านนอก หญิงร่อหงเหลือบมองถังเจิ้นหัวที่นอนอยู่บนโซฟาและกินองุ่นเธอพูดด้วยความโกรธว่าเจ้าทำตัวแบบนี้ข้าควรทำอย่างไร ถ้าอาจารย์มา ถังเจิ้นหัวก็พูดอย่างเกียจคร้านว่า ถ้าอาจารย์มาข้าก็ลุกขึ้น หญิงร่อหงมองออกไปนอกหน้าต่างบนท้องฟ้า สงครามควรจะเริ่มต้นแล้ว ลูกชายของเราอยู่ที่นั่น ดังนั้น เจ้าไม่กังวลอะไรเลยเหรอ ถังเจิ้นหัวพลิกตัวและลุกขึ้นนั่ง ยิ้มอย่างขมขื่นข้าไม่กังวลได้อย่างไร ข้าอยากจะผูกเขาไว้กับเข็มขัดของข้าด้วยซ้ำ แต่ทว่าเพื่อการพัฒนาของเขา เราไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ น่าเสียดายที่เขาล้มเหลวในการเข้าร่วมทีมเล็กๆของหลานเซียนโหยแต่ข้าเชื่อว่าลูกของข้าจะทำสิ่งที่ดีอย่างแน่นอน เขาสืบทอดพรสวรรค์ของพ่อในการต่อสู้ระหว่างดวงดาวอย่างเต็มที่ ในแง่ของการบังคับบัญชาของการต่อสู้ระหว่างดวงดาว การแสดงของเขาในห้องเรียนเป็นเพียงรองหลานเซียนอยู่เท่านั้น ไม่มีปัญหาในการอยู่ในเรือรบหรือแม้แต่เป็นผู้นำในเรือรบในอนาคต หญิงรอบหงตาคอกอะไรนะ ลูกชายของข้าเป็นผู้บัญชาการไม่ได้เลยงั้นเหรอ ถังเจิ้นหัวหัวเราะเบาๆและพูดว่า ผู้บัญชาการจะยากสักหน่อย แล้วไม่ใช่เรื่องของความแข็งแกร่งส่วนบุคคล แต่ผลมาจากความสมดุลทุกด้านไม่ต้องกังวล จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น การเลือกของกองเรือที่7ถือเป็นทางเลือกที่ฉลาดที่สุด นายพลไปหลิงค่อนข้างใกล้ชิดกับสถาบันการศึกษาของเรายิ่งไปกว่านั้น ชิงเหอก็อยู่ในกองเรือที่7ด้วยไม่ใช่งั้นเหรอ เขาเป็นสมาชิกอาวุโสของกองเรือ ข้าได้พูดคุยกับเขาแล้ว ลูกชายของเราจะถูกส่งมอบหมายให้อยู่ในรูปแบบการต่อสู้ของยานแม่ เขาจะเรียนรู้ที่สำนักงานใหญ่เป็นหลัก และจะไม่มีส่วนร่วมในการปฏิบัติการลงมือ ถ้าเป็นไปได้ ข้าอยากจะให้เขาลงสู่พื้นและลงมือฝึกฝนเพื่อต่อสู้ ไม่ใช่เพราะลูกชายของเขาทำให้จิตใจของเขาอ่อนลง ดีแล้วดีมาก หญิงรอบหงถอนหายใจด้วยความโล่งอก ถางเจิ้นหัวกล่าวว่า ดีแล้วงั้นเหรอ หากเจ้าไม่ประสบกับอันตราย การเติบโตของเจ้าก็จะช้าลงมาก หลานเซียนหยูและคนอื่นๆจะไปตรงที่ชินเหอ แม้ว่าชินเหอจะไม่มีความสามารถเท่าข้าในการบังคับบัญชาการต่อสู้ระหว่างดวงดาว แต่ผู้ชายคนนี้ฉลาดแกมโกงและมั่นคงมากดังนั้น เขาจึงไม่แย่ไปกว่าข้าในด้านนี้ ดวงตาของหญิงร่อหงอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อย ถ้าไม่ใช่สำหรับข้า เจ้าคงก้าวหน้าไปมากในกองทัพ ถังเจิ้นหัวหัวเราะเบาๆ มันมีประโยชน์อะไร ในเมื่อข้ามีภรรยาที่ดีขนาดนี้ ก็ถือเป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้ว ข้าไม่ต้องการการพัฒนาครั้งใหญ่ น่าเสียดายที่การฝึกฝนส่วนตัวของข้าไม่เพียงพอ ที่จะก้าวไปสู่ระดับเทพไม่เช่นนั้น ข้าจะเป็นนักบินระดับเทพอันดับที่หนึ่งเพื่อความสนุกสนานอย่างแน่นอน ตอนนี้ข้าได้ฝากความหวังไว้กับลูกศิษย์ที่รักของข้าเท่านั้น หญิงร่อหงกล่าวว่าคราวนี้มีศิษย์จากร้านด้านใน 36 คนรวมทั้งอาจารย์ทั้งหมดด้วย มีทั้งหมด 63 คน มีผู้เชี่ยวชาญระดับเทพ 7 คน นี่เป็นการสนับสนุนสหพันธ์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ตอนนี้ปรมาจารย์สาราเทพสมุทรและอี้เหลาได้ไปที่สำนักงานใหญ่ของสหพันธรัฐแล้ว เพื่อเตรียมการแก้แค้นที่อาจเกิดขึ้น จากผู้มีอำนาจในกาแล็กซี่ม้ามังกรคิดว่าคราวนี้จะต่อสู้กันจริงๆงั้นเหรอ ถังเจิ้นหัวส่ายหัวแล้วพูดว่าอันที่จริง เรายังไม่พร้อมสำหรับสงครามเต็มรูปแบบ พันปีที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาสั้นๆสำหรับการพัฒนาอันยิ่งใหญ่ของเรา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ระเบิดขึ้น และอาวุธทรงพลังต่างๆ ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การใช้ทรัพยากรก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน สำหรับสหพันธรัฐตอนนี้ถือเป็นจุดวิกฤต หากผ่านได้ก็จะกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในจักรวาลในอนาคตอย่างแน่นอน หากผ่านไม่ได้ก็ตกอยู่ในอันตรายถึงการทำลายล้าง ดังนั้นสหพันธรัฐจะระมัดระวังเป็นพิเศษอย่างแน่นอนสำหรับเรา กาแล็กซี่ม้ามังกรเป็นเนื้อชิ้นใหญ่ หากกินได้จริง ให้น้ำมันเต็มปากได้แล้วก็ เราจะมีรากฐานสำหรับการพัฒนาอันยิ่งใหญ่ แต่ในทางกลับกัน ไขมันชิ้นนี้เป็นพิษ เป็นสารพิษร้ายแรง และมีมหาอำนาจชั้นนำมากมายในกาแล็กซี่ม้ามังกร สิ่งที่เราหวังมากกว่านี้คือ การมีเวลามากขึ้นในการพัฒนาและเปลี่ยนแปลง การระบาดของการวิจัยของวิทยาศาสตร์ให้เป็นพลังการต่อสู้และผลผลิต หญิงร่อหงกล่าวว่า สาเหตุของเหตุการณ์นี้อยู่ที่ลูกศิษย์อันล้ำค่าของเจ้า ถ้าเราชนะก็อาจจะเพิ่มเครดิตของเขา ถังเจิ้นหัวกล่าวว่าข้าเดาว่าไม่ยศทางทหารพลตรีได้มอบให้แก่หลานเซียนอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆแล้วเทียบเท่ากับยศเพิ่มเติม เมื่อไหร่ที่เจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับนายพลอายุ 18 ปี มันขึ้นอยู่กับตำแหน่ง สถาบันการศึกษาจะมีความก้าวหน้าสำหรับอนาคตของหลานเซียนอยู่บางที เขาอาจจะเข้าร่วมกองทัพและเป็นตัวแทนของโรงเรียนและสำนักถังของเรา ในกองทัพเราเริ่มสร้างกองกำลังของเราเองท้ายที่สุดสิ่งนั้นกลับมาแล้วและเราไม่ต้องกังวลว่าสหพันธรัฐจะคิดอย่างไรกับเราอีกต่อไป บุคคลนั้นคืออดีตบรรพบุรุษผู้ทรงพลังขณะนี้การพัฒนาของสหพันธรัฐถึงจุดคอขวดแล้วจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเข้าไปสู่กาแล็กซี่ม้ามังกร สหพันธรัฐยังต้องการการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากสถาบันการศึกษาและสำนักถังดังนั้นเราจึงต้องอนุญาตให้คนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงของเรามีสถานะบางอย่างในกองทัพอันที่จริงเรากำลังรอวันนี้อยู่และสำนักถังก็เตรียมการมากเกินไปสำหรับเรื่องนี้ ข้าเคยเห็นบางอย่างในสำนักถังมาหลายปีแล้วแต่มันควรจะเป็นส่วนหนึ่งของมันเท่านั้นข้าไม่รู้ว่าเรือรบที่สร้างโดยสำนักถังอยู่ที่ไหน หญิงร่วงหงกล่าวว่าสำนักถังมีเรือรบของตัวเองจริงๆงั้นเหรอมีสิ่งที่มีอยู่เหนือเรือรบระดับดาวตกหรือไม่ถังเจิ้นหัวพูดเรียบๆว่ามันต้องมีตอนที่ข้าค้นคว้ากับพวกเขาที่สำนักถังข้าเห็นอุปกรณ์บางอย่างที่ควรเป็นของเรือรบขนาดใหญ่เท่านั้นมันล้ำหน้ามากล้ำหน้ากว่าที่สหพันธรัฐใช้อยู่ตอนนี้ด้วยซ้ำอันที่จริง สำนักถังและโรงเรียนของเราไม่มีความไว้วางใจในสหพันธรัฐมากนักแล้วเหตุใดพวกเขาจึงไม่มีแผนสำรอง หญิงร่อหงพยักหน้ามันก็สมเหตุสมผลที่จะพูดเช่นนั้น จู่ๆร้านด้านในก็ขอให้ร้านด้านนอกของเราก่อตั้งห้องเรียนการทดลองการต่อสู้ระหว่างดวงดาวมันอาจจะเกี่ยวข้องกับแง่มุมนี้ควรเป็นว่าสหพันธรัฐได้รับแจ้งล่วงหน้าแล้วว่าสหพันธ์กำลังจะทำสงครามกับกาแล็กซี่ม้ามังกร ถังเจิ้นหัวกล่าวว่าสำนักถังมีศิษย์จำนวนมากที่เก่งเรื่องการบังคับบัญชาระหว่างดวงดาวส่วนใหญ่เป็นนักเรียนและบางคนก็ได้รับการฝึกฝนจากสำนักถังเองหญิงร่อหงใจสั่นพูดขึ้นว่าเจ้าคิดว่าเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์รุ่นใหม่ในสถาบันการศึกษากำลังเตรียมที่จะเข้าร่วมกองทัพหรือไม่
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ